ครับผม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว โอเคนะผม วันนี้ เดี๋ยวผมก็จะรีวิวอีกตัวหนึ่งนะผมที่ผมนะเพิ่งทำเสร็จตอนที่ผมอยู่ยะลานะครับผมนี่แหละผม เป็น เครื่องบินรบนะครับผมแต่ว่าจะมีลักษณะเป็นเหมือนกับนกนางนวลนะ นี่เลย เครื่องบินรบ มีน้องๆถามว่าอยากจะให้ผมสอนทำนะ ผมผมก็บอกผมไม่สอนทำอยู่แล้วนะครับผมใช่ไหม เออ แต่ผมก็ดูส่วนแต่ผมก็รีวิวส่วนประกอบนะครับผมที่ที่ผมทำอะนะ ตอนที่แบบรีวิวคลิปบอลบอลใช่ไหมผม ตอนนี้บอลบอลอ่ะก็เกือบจะทำเสร็จแล้วนะผมบอลบอลจริงไหมเกือบจะทำเสร็จแล้วครับผมบอลบอลเนอะแต่ว่าเดี๋ยวผมรีวิวไอ้ตัวนกนี่ก่อนนี่เลย เพราะว่าผมนะก็ไม่ได้กลับที่ปัตตานีด้วยไงตอนนี้ผมอยู่ยะลา นี่เลยนะครับผม สีที่ใช้นะผมก็จะเป็นสีนี้นะผมอ่ะเดี๋ยวผมออกมาให้ดูนะ เป็นสีนี้นะครับ นี่เลย สีนี้ผมยืมมาจากของน้องอีกทีนึงนะครับผม นี่เลยนะครับ คล้ายๆกับสีน้ำมันนะ นี่เลย แต่ว่าผมเอามาผสมสีด้านบนนี่จะผมนะผมแบบยังไงนะ อ้างอิงมาจากนกนางนวลในชีวิตจริงนะครับเนี่ยสี จะมีลักษณะเหมือนกับนกนางนวลในชีวิตจริงเลย ก็คือด้านบนจะเป็นสีเทา ตัวนี้จะเป็นสีขาว ตัวนี้จะเป็นสีเหลืองตรงปากนะครับผมนี่เลย ด้านล่างนะผมด้านล่างไม่มีอะไรนะผมด้านล่างไม่มีอะไร จริงๆอ่ะแต่เดิมไอเนี่ยผมเป็นเครื่องบินของน้องนะครับผมแต่เดิมนานแล้วแหละนานมาก เออ แต่ผมเพิ่งมาทำได้ตอนนี้นะครับผม เครื่องบินของเล่นของน้องเอามาแปรรูปนะ ส่วนลูกเล่นของไอตัวนี้นะผมก็ไม่มีอะไรมากนะผม ปากล่างของมันนะครับผมเนี่ย เนี่ยสามารถทำแบบนี้ได้นะผม วกกลับได้นะผมเนี่ย วกกลับได้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยว วกกลับได้นะครับ สามารถอ่าแบบนี้เลยนะผม สามารถทำเป็นที่ค้ำได้นะครับ นี่เลย สามารถทำเป็นที่ค้ำได้นะ ปากล่างของมันนะผม สามารถทำเป็นที่ค้ำได้นะครับเนี่ย นี่เลย แล้วก็วกกลับนะครับผม นี่วกกลับไปแบบเดิมนะครับ นี่เลย อ่า สามารถทำเป็นที่ค้ำได้ หรือจะวกกลับ ตวัดกลับ ไปอยู่ด้านล่างนี้นะผมเนี่ย เออ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่เลย มันก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับผม ดูสยองนิดนึงนะ นี่เลย แล้วก็เอาปากนะครับผม กลับมาอยู่ที่เดิมแบบนี้ เออ มันก็จะประมาณนี้นะครับผม ไม่มีอะไรมากลูกเล่น <laughs> จริงๆนะผมไอเนี้ยเป็นเครื่องบินรบนะครับผมของเล่น ของน้องนานมากแล้วนานมากแล้ว แต่เพราะว่าผมยืมจากน้องเนี่ยเอามาเนี่ย นี่เลยเอามาพ่นเอามาย้อมเอามาทาสีอะไรนี้เห็นไหม เอามาทำเป็นตัวนกในที่สุดเนาะ โอเค ใครชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด ซับสไครบ์ ด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ <laughs> บ๊ายบาย โอเค